สวัสดีนักเรียนแล้วก็ท่านพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .3 พบกับคุณครูชุติมาเกียรติจันทร์นะคะหรือนักเรียนเรียกว่าคุณครูกวางนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การ เขียนการอ่านการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนไม่เกิน 10,000 นะคะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้เราทำความรู้จักเกี่ยวกับ อะไรคะ อะไรคะเนี่ย เป็น หลักลูกคิดนะคะ ตรงนี้ทางเวลาเราดูนะคะ เราจะเริ่มทางฝั่งขวานะคะ ก็คือหลักหน่วยนะคะ ตรงนี้เริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะคะ ตอนนี้หลักของครูกวางมีจนถึงหลักล้านนะคะ หลักลูกคิดของครูกวางที่มากที่สุดก็คือหลักล้านนะคะ หลักลูกคิดของครูกวางที่น้อยที่สุดก็คือหลักหน่วยนะคะมาดูกันในหลักหน่วย มี ลูกคิดของครูกวางมีกี่อันนับนะคะ 1 2 3 4 5 6 7แสดงว่าหลักหน่วยของครูกวางมีเท่ากับ 7 หน่วยนั่นเองนะคะ หลัก 10 ก็คือสีเขียวนะคะ มีเท่าไหร่คะ หน่วยมี 7 หลัก 10 มี 1 2 3 4 นะคะ 4 ลูกก็มีค่าเท่ากับ 40 นั่นเองนะคะ หลักร้อยสีส้มมีเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีเท่ากับ 100 เพราะมีลูกคิดแค่อันเดียวนะคะ ต่อไปหลักพันสีฟ้ามี 1 2 3 ก็มีค่าเท่ากับ 3,000 นั่นหมายความว่า ในหลักลูกคิดของครูกวางตรงนี้ที่ มีลูกคิดก็จะได้ว่า 3,000 กับ 100 กับ 40 กับ เท่าไหร่คะ 7 หน่วยนั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ ก็คือตัวอักษรสีแดงๆของคุณครูนะคะ ตัวเลขสีแดงๆ 3,147 นั่นเองนะคะ เวลาพูดนะคะ เวลาอ่าน ตัวเลขไทยค่ะ สีเขียวๆ 3,147 เช่นเดียวกันนะคะ ตัวหนังสือค่ะ 3,147 นะคะ เขียนได้เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะคะสอาสาสามอ3พอะนอพันหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอก1รออยรอยรอยไม่โทร้อยสออีสีสีไม่เอก4สออีสิสิบอ10จอเอดอ7นั่นเองนะคะ อ่านว่า 3,147 นะคะมาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างใหม่นะคะ มีแค่2สี มีแค่สีฟ้ากับสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะทีนี้มาดูนะคะ ฝั่ง ของลูกคิดของคุณครูหลักหน่วยมีไหมคะ ไม่มีนะคะถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะเป็น0หน่วยนั่นเองนะคะ0หน่วยหลัก10มีเท่าไหร่เอ่ย หลัก10มี1 2 3 4 5มี5ลูกก็มีค่าเท่ากับ50นั่นเองหลักร้อยค่ะหลักร้อยมีเท่าไหร่คะ0ไม่มีเลยใช่ไหมคะก็เป็น0ร้อยนะคะหลักพัน1 2 3 4 5 6มีเท่ากับ 6,000 นะคะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไม่มีนะคะไม่มี ดังนั้นก็สามารถเขียนให้เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เป็น 6,050 นั่นเองนักเรียนอย่าลืมนะคะคุณครูลืมบอกไปในส่วนของ ถ้าจำนวนมี4หลักเนี่ยจะมีเครื่องหมายจุลภาคเล็กๆขั้นระหว่างหลักที่3กับหลักที่4ตรงนี้นะคะตั้งแต่3หลักขึ้นไปเราจะมี จุลภาคขั้นระหว่างจำนวนนั่นเองนะคะ ตัวเลขไทยค่ะ 6,050 เขียนได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตัวหนังสืออ่านว่า 6,050 นั่นเองนะคะ 6,050 ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยไม่ยากเลยนะคะเขียนได้ดังนี้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลย นักเรียนดูสิคะในหลักคู่คิดของคุณครู หลักหน่วยมี เท่าไหร่คะ เก่งมากมี1หน่วยนั่นเองนะคะสีชมพู1หน่วยหลัก10มีเท่าไหร่คะ ไม่มีเป็น0นะคะเป็น0นะคะ0 10หลักร้อยมี1 2 3 300นะคะตรงนี้มี300หลักพัน ลองนับดูสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นั่นเองนะคะ 9,000 นะคะหลักพันมี 9,000 เราก็จะได้ว่า 9,000 กับ 300 กับ 0 10 กับ 0 หน่วยนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะครั้งที่แล้วแทนกรณีที่เป็น0ตรงนี้ไม่มีเลยเนี่ยนักเรียนเว้นว่างมาเลยนะคะไม่ได้นะคะให้นักเรียนเขียน0ลงไปด้วยนะคะจะได้รู้ว่า หลักของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ0พอเว้นว่างปุ๊บไม่รู้ว่าเขียนว่าตัวเลขอะไรนะคะให้เขียน0ไปด้วยได้เขียนตัวเลขอาราบิกแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ 9,301 นะคะ 9,301 นะคะ 9,301 เห็นไหมคะคุณครูเขียน0ลงไปด้วย 9,301 นั่นเองนะคะ นะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ยขยับขยับขยับนิดนึง นะคะ 9,301 ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไหมคะ ก็ เดี๋ยวมาเจอกัน คลิปถัดไป เดี๋ยวคุณครูหลังจากนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่7นะคะหน้าที่7หน้าที่7เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะโดยที่ไม่เกิน จำนวนของคุณครูที่กำหนดให้ในแบบฝึกหัดที่หน้าที่7เนี่ยจำนวนจะไม่เกิน 10,000 นะคะไม่เกิน 10,000 โดยนักเรียนดูหลักลูกคิดนะคะหลักลูกคิดมีทั้งหมด5ข้อนะคะ ค่ะสำหรับคลิปที่4วันนี้ วันที่22วันอังคารที่22มิถุนายนพุทธศักราช2564ก็มีแค่นี้เองนะคะชั้นป.3 ไม่ยากเลย ขอให้นักเรียนนะคะส่งแบบฝึกหัดกันทุกคนตั้งใจทำอ๋ออย่าลืมอีกอย่างหนึ่งเวลาเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า4เสร็จเนี่ยนักเรียนสามารถเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้คุณครูด้วยนะคะในแบบฝึกหัดเพราะว่าเวลาที่นักเรียนเนี่ยส่งมาในหน้านั้นเนี่ยพอถ่ายรูปปุ๊บ ส่งว่าเลขที่เท่านี้ส่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะเวลาวางตรวจ เพราะว่าเวลาตรวจขึ้นมามันจะเซฟเป็นรูปภาพที่ ผู้ปกครองส่งเข้ามาฝากให้นักเรียนเขียนชื่อที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะคะด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้เดี๋ยวคุณครูค่อยซูมดูนะคะว่าเป็นของใครกันบ้างนะคะฝากงานส่งกันมาเยอะนะคะแล้วคุณครูจะรอติดตามผลงานเด็กๆไม่ว่าจะเรียนออนไลน์การเรียนรู้ของเราจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่ขอฝากท่านผู้ปกครองดูแลเด็กๆนะคะถ้ายังไงก็ คลิปนี้ฝากคลิปที่4ไว้แค่นี้ก่อนค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ